บราซิลเพิ่มวันฉลอง Bitcoin Pizza Day ลงในปฏิทิน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนที่ตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงขอต้อนรับน้องใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับ Bitcoin มาฝากกันเช่นเคยครับ ซึ่งก็อ้างอิงไปถึง Bitcoin Pizza Day ครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่านะที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบ ประมาณ สิบ ปีนิดๆนะฮะที่แล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ก็มีเป็นเหตุการณ์จริงนะฮะ แล้วก็ส่งต่อเล่าส่งต่อกันมาเรื่อยๆในเรื่องของการซื้อพิซซ่านะฮะด้วย Bitcoin นั่นเองนะครับ มาดูกันฮะข่าวนี้ฮะ เมืองในบราซิลครับที่มีคน หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ เพิ่มวันฉลอง Bitcoin Pizza Day ลงในปฏิทินทางการครับผม โอ้โห เขาใส่ใจกันขนาดนี้เลยนะฮะ เมืองโปรโตอาเลเกรนะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ของประเทศบราซิลครับ ได้เพิ่มวัน Bitcoin Pizza Day ครับ ลงในปฏิทินอย่างเป็นทางการครับ โดยจะจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมของทุกปีครับ สื่อ LifeCoin ครับ ได้รายงานครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะฮะว่าการตัดสินใจนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากสมาชิกสภานายเจสซี่ ซังกาลีฮะ แล้วก็นายอเล็กซานเดอร์ โบบาดานะฮะ ได้เข้าร่วมฉลองเทศกาล Bitcoin Pizza Day ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะฮะ ทำให้พวกเขาเนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin ครับ แล้วก็รู้ถึงความสำเร็จต่างๆนะฮะของ Bitcoin ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะฮะ ก็พอได้ไปงานใช่ไหม ก็เลยได้เห็นนะฮะว่ามันเป็นยังไง เริ่มเข้าใจนะฮะ จากนั้นนะฮะนายเจสซี่นะฮะก็ได้ทำการเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวครับ โดยเป้าหมายของเขาก็คือการผลักดันให้ผู้คนในเมืองประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ รู้จักวัฒนธรรมทางการเงินแบบ Decentralized ครับ โดยนายกที่อนุมัติร่างกฎหมายในครั้งนี้ก็คือนายเซบาสติโอนะฮะเมโลนะ โดยได้ทำการอนุมัติในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ ก็โดยนายเจสซี่เนี่ยได้บอกว่ากฎหมายนี้จะทำให้ผู้คนรู้จัก cryptocurrency มากขึ้น และเป็นการส่งสัญญาณบอกว่าเมืองเขาเนี่ย เมืองของเขาเนี่ยนะฮะสนับสนุนนวัตกรรมแห่งโลกอนาคต โดยกฎหมายนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี แถมยังเป็นการเปิดทางให้มีการอธิบายเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัล ให้สาธารณชนทั่วไปได้เข้าใจมันด้วย อืม เป็นคำกล่าวที่ดีมากๆครับ ถูกต้องเลยนะฮะ ยิ่งเราสนใจใส่ใจจัดงานอะไรต่างๆพวกนี้เกิดขึ้น คนก็จะสนใจแล้วก็เข้าใจมันมากขึ้นด้วยนะฮะ วัน Bitcoin Pizza Day ฮะเกิดจากการที่นายลาสโลฮานเยกนะครับได้ทำการซื้อพิซซ่าสองถาดครับด้วย Bitcoin จำนวน หนึ่งหมื่น BTC ครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันสิบ นะครับโอ้โหจำจำวันนั้นแทบไม่ได้แล้วนะครับสิบกว่าปีผ่านมา ในขณะที่ตอนนั้น Bitcoin มีมูลค่าเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเทียบเป็นมูลค่าในปัจจุบันก็พิซซ่าสองถาดนั้นจะมีมูลค่าเท่ากับ สองร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ครับแล้วก็ด้วยเหตุนี้ฮะวันนี้จึงเป็นวันที่ผู้คนในโลกคริปโตเนี่ยได้ยกให้เป็นวันสำคัญครับเนื่องจากว่ามันเป็นครั้งแรกที่มีการใช้ Bitcoin เป็นสื่อกลางนะฮะในการแลกเปลี่ยนสินค้าครับผม ก็ Bitcoin ทุกวันนี้ฮะเติบโตกว่าเมื่อก่อนมากครับโดยมันได้เริ่มรวมเข้ากับระบบการชำระเงินทั่วโลกครับโดยการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้เนี่ยมาจากการที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ครับได้ทำการประกาศให้ Bitcoin เป็นเงินที่ถูกกฎหมายในประเทศนั่นเองนะครับผมเรื่องนี้ยังคงเป็นเรื่องเล่าที่มันคลาสสิกมากๆนะฮะเอาจริงๆแล้วก็ทุกครั้งที่นึกถึงนะฮะการเอาหมื่นบิตคอยน์ไปซื้อพิซซ่าสองถาดนั้นก็รู้สึกอื้อหือเสียดายแล้วรู้สึกว่าพิซซ่าสองถาดนั้นโคตรแพง ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้นะฮะย้ำนะถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงฮะ กับ Bitcoin เออคุณจะซื้อมันไว้ไหมเยอะๆไหมหรือว่าคุณจะขุดมันเยอะๆไหมหรือคุณจะเอาไปซื้อพิซซ่าเหมือนที่เขาทำยังไงคอมเมนต์กันมานะฮะผมว่าอันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากๆแล้วผมเชื่อหลายๆคนรู้สึกเสียดายครับแล้วก็ใช้คำว่ารู้งี้รู้งี้แล้ววันนี้ฮะ Bitcoin ราคาประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ย คุณมีหรือยังถ้ายังไม่มีอีกสองปีสามปีข้างหน้าหรือห้าปีจากนี้หรือสิบปีจากนี้ถ้ามันราคาขึ้นไปไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์คุณจะใช้คำว่ารู้งี้อีกหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณเองนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณแล้วก็ช่วยเตือนใจเตือนสติใครบางคนได้เช่นกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะยังไงส่งต่อเพื่อนๆด้วยแล้วก็คุณยังสามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้ครับแค่คุณกดจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนจะเปย์แบบแฟน big fan super exclusive fan ก็อยู่ที่ความใจดีของคุณเลยนะครับหรือจะโอนเป็นเงินบาทง่ายๆได้เลยนะฮะที่ True Money Wallet หรือว่าที่ KBank ก็ได้ครับ หรืออยากจะโอนเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็ง่ายๆเลยเลื่อนไปใต้คลิปนี้ Copy Wallet Address ที่ให้ไว้แล้วแล้วโอนได้เลยนะครับผม ก็คุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ กดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะอย่ากดซ้ำหลายๆครั้งใครเคยกดแล้วเนี่ยไม่ต้องกดแล้วนะกดครั้งเดียวพอแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใหม่เพิ่งเคยดูยังไม่เคยกดอะไรเลยกดได้เลยครับ Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะรับรองว่าไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ดีๆอย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ